ของวันจันทร์ที่ 9 นะ นะครับ ฟังนะครับนะ ฟังฮานอยของอาจารย์นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ให้เล่นนอยไหนอย่างไร เพราะเขียนคำว่าพิเศษปกติ VIP มันมีความเป็นไปได้อยู่ที่ 3 นอยนี้นะ แต่นะครับ ให้เน้นนะ คือ 2 นอย คือปกติและ VIP นะครับ ปกติและ VIP เท่านั้นเด้อนะ คือมันเป็นสูตรของตัวนี้ ความน่าจะเป็นมันสิสูงกว่าทุกนอย ถามว่าสิไปเล่นนอยไหนก็บ่ห้าม มันก็ไปได้คือกัน แต่มันจะไม่ชัวร์นะ แต่พิเศษมันก็ไปได้แค่ 3 นอย ส่วนมากพิเศษเข้ามามันก็มาบนล่าง มาของตัวรูด ที่อาจารย์ให้เม็ดเดียวอย่างนี้ ก็คือรู้กันนะ รู้กันแบบใดก็คือเน้นการรูดพี่น้องนะ เคยบอกอยู่ตลอด คือเราแข่งกับโปรแกรมที่เขาออก ทุกคนเคยเห็นเขาออกไหม มันจะเป็นตัวเลขวิ่งวิ่งวิ่ง พอครบเวลานะ สมมุติว่าพิเศษมันออกตั้งแต่ 5 โมงเนาะ 5 โมงครึ่งมันก็ผลล่างบนนะ มันก็จะหยุดเป็นตัวเลขวิ่งวิ่งนะ ฮานอยปกติก็จาก 8 โมง เอ้ย 6 โมงเนาะ 18.00 ถึง 18.30 น. หรือ 6 โมงครึ่งนะ มันก็จะเป็นตัวเลขหมุนหมุนลักษณะนี้นะ เราแข่งกับโปรแกรมก็เลยเน้นให้รูดนะ อย่าไปหวังเม็ดเดียวนะ มันความน่าจะเป็นมันน้อยนะครับ ถามว่ามันมาไหมตัวเดียวที่อาจารย์ให้มาคือกันพี่น้อง เป๊ะคือกัน แต่เนี่ยมาเป็นตัวเจาะนะ ของตัวที่เน้นนั่นแหละ แต่ว่าโอกาสนะ 1 ใน 100นะ มันก็บ่ชัวร์ วิธีเล่นก็รูดแล้วเฮามาจัดหนักเพิ่มตัวนี้นะ สิได้เงินนะ 19 ประตูบน 19 ประตูล่างนะครับ อันนี้คือฮานอย หรือลาวก็เหมือนกันนะครับนะ ก็เน้นการรูดได้เงินพี่น้อง นักลงทุนนะ เขาลงทุนขาดทุน เขาบ่ลงนะ เรียกว่านักลงทุน <laughs> นักลงทุนลงทุนแล้วมีกำไรนะ ไอ้พวกนักเล่นเขาได้เล่นบ่ได้ตังค์นะ อยากได้หลาย โอ้ อยากได้หางเดียวเม็ดเดียว หนึ่งในเท่าไรละ 1 ใน 100 สามตัว 1 ใน 1,000 บางคน โอ้ย ซื้อบนออกล่าง โอ้ย ซื้อบ่ได้กลับ <laughs> ถ้าเรานะ รูดมาหลักหน่วยก็ได้ มาหลักสิบเราก็ได้ มาบนเราก็ได้ มาล่างก็ได้ ถ้ามาทั้งบนมาทั้งล่าง เอาจี้เด้งเดบันเนี่ย ได้ตังค์พี่น้องนะ หาค่ากับข้าวนะ อย่าไปหวังนะ เพราะมันมีทุกวันนะครับ ต่อไปลาวนะ ใครถูกลาวกับอาจารย์มาเนี่ยน่าจะสี่ครั้งนะ ถ้าที่ตามที่บอกว่าเน้นการรูดนะ อาจารย์มาตั้งแต่ศุกร์ที่ 30 มกรา อาจารย์ให้ 7 มันออก 70 และงวดแรกของกุมภาคือวันจันทร์ที่ 2 กุมภาก็ให้ 7 ออก 70 อีก และวันพุธนะครับที่ 4 ให้ 7 อีกออก 073 และล่าสุดเมื่อกี้นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 6 ให้ 0 ออกอะไรทุกคน 30 ถ้ารูดได้กินตลอด และวันนี้นะครับ ให้ตัวนี้เป็นเลขไหลนะที่มาแรงอยู่นะ ตามสูตรเลยนะ และก็มันก็เดินดีไหลดีนะครับ ให้ 7 เหมือนเดิมนะครับ เน้นที่ 7117 และ 7447 นะครับ 3 ตัวชุดเดียวคือ 471 471 นะ รูดเอา แล้วก็มาเล่น 3 ตัวหรือหนักกว่าหมู่ มาเพิ่มนะ แล้วรูดตัวละ 5 บาท แล้วก็มาเพิ่มตัว 71 เป็น 10 บาท 17 10 บาท 74 10 บาท จังซี่ไหม ได้ตังค์นะครับ อาจารย์เป็นคนคำนวณ อาจารย์ไม่เล่นตัวเจาะที่พี่น้อง ก็รูดเอา แล้วก็ไม่เล่นเลข 3 ตัว 6 กลับ หรือมาเพิ่มอัดตัวที่เน้นอีกเนี่ย ที่เฮ็ดแบบนี้ ได้ตังค์นะครับ ค่ากับข้าวตลอดนะ ตามนี้นะครับ เห็นแล้วเนาะ แชร์แล้วค่ะ ขอนี่บาย โอ้ย หายไปแล้ว เจ้าสิแชร์ไปแชร์ก็ไม่ว่าอะไรนะพี่น้อง นั้นมีคนเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่ให้แนวทางอาจารย์อยู่ตรงนี้มาเกือบ 20 ปี ไม่สนับสนุนให้แชร์ การแชร์เนี่ยมันไม่ดีนะ มันถ้ามองในภาพของอาจารย์นะ มันเป็นภัยมากกว่า เป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ จากที่ทำเพจมาหลายเพจเนี่ย การแชร์ปุ๊บ คนเห็นเยอะ โดยเฉพาะแนวทางนะ รัฐบาลเหมือนกัน ซื้อก็ไม่ได้นะ ตอนนี้วันที่ 9 อีกกี่วันละ กว่าไปถึงวันที่ 16 อีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ซื้อบ่ได้อีก นอกจากคนซื้อในออนไลน์โอเคได้ แต่ราคาก็จะลดนะครับ และที่สำคัญคนมาเห็นก็ไปเจอ <laughs> พวกมิจฉาชีพอีก โอ้ นี่เพิ่งมาเจอกรกาฬสินธุ์ ก็เอารูปเรามาปลอมเป็นเราอีก เป็นแบบนี้ไหมพี่น้อง ก็เลยนะ เลยไม่สนับสนุนในการแชร์นะ บ่มักเลยแชร์ พอเห็นว่าแชร์ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าแชร์ไปไหนบ้าง ก็เลยมาลบต้นฉบับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมีคนเดียว บางคนก็คนละสองแชร์สามแชร์ บ้าติ สิไปแชร์หลายกันนั้น บ่แม่นไลฟ์สดขายของเนาะ เขาขายของเขาก็อยากให้เห็นเยอะแยะ อาจารย์ก็ขายอยู่ แต่ว่าตามผู้ที่มีจิตศรัทธา มีใจบุญกุศลอยากร่วมทำบุญ เราไม่ได้ไปทำในเชิงขนาดนั้นนะ ไม่ได้หวังผลกำไร คือส่วนต่างนิดหน่อยแล้วก็เอามาทำบุญประมาณนี้นะ แชร์ได้พี่น้อง อย่าไปแชร์ลงกลุ่มนะครับ เมื่อกี้นี้บ่ายอาจารย์ให้อะไรนะ อาจารย์ให้ 1 มีอะไรมั้ง อาจารย์ให้ไปเม็ดเดียว 317 นะ ฟังคำเว้าก็ได้เนาะ มี 17 13 73 สามตัว 317 นะครับ นี่เชอีบ่าย จำนะครับ คนตัวจริงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ไม่แนะนำให้แชร์ อาจจะคนทำงานแชร์ในระหว่างที่ไม่สะดวกดูก็อาจารย์ก็จะมาลบอยู่ดอกประมาณช่วงเย็นๆ 5-6 โมงเย็น อันนี้เพิ่งเที่ยง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีคนเดียวนี่แหละ ไม่มีคนแชร์นะครับ ไม่ชอบการแชร์นะ แชร์แล้วมันเป็นผลเสียนะ และก็คนก็เห็นก็เอาคลิปเราไปลงไปตัดต่อเยอะแยะจังซี่นะ อันนี้คือตัวจริงนะครับ เป็นคนชอบอาจารย์ตรงไม่ให้แชร์ อาจารย์ คือเราเป็นผู้ให้เราก็เต็มใจที่จะให้ บางคน โอ้ย เห็นเขามาเว้าแล้ว มาให้ เจ้าก็ซื้อเอาผู้เดียวโลดเป็นหยัง เท่านั้นแชร์ต้อง 10,000 แชร์บางคนนะ คนละ 5 แชร์ให้ครบ 10,000 แชร์ถึงจะให้ เจ้าก็ซื้อเอาผู้เดียวโลด แต่เราเป็นคนคำนวณนะ แล้วอาจารย์ว่าที่ไปให้คน อาจารย์เล่นเองพี่น้อง <laughs> เราจะรู้อาจารย์ก็จะถูกเลขตลอด เป็นคนคำนวณเองเล่นเองตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยเขียนลายมือนู่นนะ ตั้งแต่ชื่อหนุ่มเมืองน้ำดำนะ กกาฬสินธุ์ โก้ ปัณวิทย์ โกจัง เปลี่ยนชื่อหนีเขาหลายเทื่อ ก็มาปักหลักชื่อ เอาชื่อเฮาพ่อแม่ตั้งให้ตั๊ว ก็เลยมาเป็นกรกาฬสินธุ์นะครับ อันนั้นชื่อเพจก็เราก็เปลี่ยนไปตามบริบทนะครับ ก็ตัวจริงก็คือกรพ่อแม่ตั้งให้นะครับ ตามบัตรประชาชนนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ อีกครั้งคืออะไร หวยไทยยังไม่ได้ให้ <laughs> เพิ่งจะให้ ฟังตามสเต็ปนะครับ ฟังถ้าติดตามอาจารย์ให้ตามสเต็ปนี้บ่าย ฮานอย ลาวให้ไปแล้ว ต่อไปมาไทยนะครับ ต่อไปรัฐบาลไทยนะ เดี๋ยวทำไทย ใครถูกรัฐบาลกับอาจารย์มั่งในชุดใบฟ้านี่แหละนะ เดี๋ยวขอ บางคนก็บ่ทันได้เชื่อ บางคนก็หาบ่พ้อ แต่บางคนก็ไม่เห็นนะ ทุกคนก็ยังแปลก อาจารย์ลงให้ทุกเพจนะ แต่มาลงในเฟซตัวเองเนี่ย ลงให้อยู่สองรอบตั้งแต่วันที่ 23 ยังปักหมุด ปักโพสต์ไว้ด้วยนะ ปักหมุดโพสต์ไว้ด้วยเลย ก่อนหวยออกอีกวันหนึ่งก็มาแชร์ขึ้นมาอีก หวยออกวันที่ 17 มกราเนาะ 17 มาลง 23 เพราะหวยออกวันที่ 1 กุมภา พองวด มกราเนี่ยมันออกวันที่17มกราเนาะออกแล้วมันลงให้วันที่23หวยออกวันที่1นะครับอันนี้งวดวันที่16นะ เพิ่งจะวันที่9เนาะ จากวันที่1มาวันที่9แต่อาจารย์ให้ ในห้อง VIP ไปก่อนแล้วอยากเขาสื่อไปแล้วล่ะถ้าป้าอั้นพี่น้องอั้นแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวจะทวนให้เบิ่งทีหลังว่า มันเดินดีนะเดี๋ยวจะไล่มาทีละสเต็ปให้ตัวไหนใครถูกมั่งคุณพันนีถูก คุณแต๋วแมนอาจารย์เรายืนหยัดและแนวทาง ตัวเองบ่อะไรเป็นต้องแช่แมนเพราะอาจารย์แต่ก่อน กับแฟนจนไม่พีกันเนี่ย บ่อยากให้อาจารย์มาให้ทำไมได้กี่แต่อาจารย์ยังไม่ให้โลกโซเชียลนะ คือให้ สมมติว่าอาจารย์ให้85มันเลขมันจะออกเคลื่อนเป็น86เคลื่อนนิดนิดนิด ตั้งแต่ก่อนปี50ที่ก่อนที่จะทำไฟฟ้าไหมพี่น้อง โอ้ ก็เลยไม่คิดมันไม่ได้เกี่ยวกับคนเราที่ให้ได้เข้าสิให้เขาแสดงว่า บุญบารมีเรายังไม่ถึงบางคนเขาก็อยากปลดเปลื้องหนี้สินเนาะอยากมีโชคมีลาภกับเราเนี่ยแสดงว่าเราบารมียังไม่พอยังไม่ถึงอาจารย์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนี่แหละ หน้าปีนั้นน่าจะเป็นหลังจาก ภัยน้ำท่วมนะใครดูอาจารย์ไลฟ์สดก็จะบอกเท้าความหลังนั่นแหละให้ฟังว่าเป็น ไปเป็นมาแบบไหนนั่นแหละอาจารย์ก็เลยตั้งปณิธานว่า จะทำธุรกิจเนาะเราทำบริษัทแล้ว มาติดภัยน้ำท่วมมาติดภัย ลุงกำนันเป่านกหวีด นะก็เลยมาเร่งทำบุญอาจารย์ทำบุญไม่ขาด ตั้งแต่ปี57ไม่ขาดแม้แต่วันเดียวตอนนั้นตะเวนทำบุญ ตั้งแต่กรุงเทพปริมณฑลทุกจังหวัดจนนู้นราชบุรีนครปฐม จังหวัดปทุม จังหวัดฉะเชิงเทราวัดไหนดังๆไปเมื่อพี่น้อง นั่นแหละก็เร่งสร้างบารมีทุกคนที่ติดตามอาจารย์ก็จะไปไล่ทำโรงทานโน่นนี่นั่นสร้างศาลาตรงนี้ตรงนั้นนั่นแหละ นั่นเลขอาจารย์เข้ามาติดต่อกัน8งวดตั้งแต่ช่วงทำใบฟ้านั่นแหละ เหมือนกันนะครับก็เลย คือเฮ้าซื้อเองไหมพี่น้อง บ่ซื้อหน่อยเด้พี่ทุกคนไม่มีใครซื้อลอตเตอรี่ทีละ50ใบ เหมือนอาจารย์นะอาจารย์จะซื้อเยอะตลอดก็จะมาให้ดูเพราะอาจารย์งวดนั้นอาจารย์ถูก3ตัวหน้า10ใบ แล้วก็3ตัวท้ายอีกด้วยก็ยังถูกแล้ว2ตัวล่างออกบนออกล่างด้วย นะครับคือ เห็นขึ้นลานแม้มันชีวิตมันฟรี ช่วงนั้นไปทำกฐินอยู่ที่วัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวก นะดีใจนะครับเพราะท่านได้ตรวจลอตเตอรี่เพราะหนึ่ง นะอาจารย์ดีใจอยู่เพราะว่ามันออกเลข3ตัวด้วยออกทะเบียนรถของอาจารย์ด้วยไหม ออก789 นะ บ่ได้มาไล่เบิ่งนะครับ แม้แต่รางวัลที่ 1 ไม่ผิดตัวหน้าหลักแสนตัวเดียวไหมนะ นั่นแหละนะครับ คือเราว่ามามั่นใจ เราเปรียบเทียบสูตรแล้วเราอัด เราอัด เราอัด เฮาเล่นไปสี่หม่องห้าหม่อง หม่องละหนักๆ อะนะ คือหวังผลทำว่ามันก็ได้มาทำบุญนะครับ มันจังสิหมุนกัน อาจารย์ทำแบบนี้นะ ถึงให้เฉพาะคนที่ติดตามทางออนไลน์นะ บ่ได้บอกผู้ใด คือเฮาเล่น เฮาเล่น เฮาเล่น เล่นใหญ่เด้ <laughs> นะครับ อัดแบบตะพึดตะพือนะ แต่งวดนี้มันก็เยอะอยู่นะครับ แต่งวดนี้ซื้อน้อยอยู่ แต่ว่าคือซื้อบ่มีชุดสองใบสามใบ มีแต่ชุดห้าใบกับ 10 ใบ มันเลยเยอะ ก็มันถึงน้อยนะ ก็คือสรุปแล้วต้องซื้อหางละ 10 ใบนะ สิซื้อแบบนี้ ถ้าใบเดียวอาจารย์ก็สิบอกว่าคนขายบ่ซื้อ เพราะหยัง ใบหนึ่งมันใบละ 100 เนาะ ใบละ 100 <laughs> รางวัลละ 2,000 พี่น้อง ไปขึ้นเงินได้ 1,000 กว่าบาท แม่นบ่ ถ้าเฮาไปเล่นอันนั้น เดี๋ยวเว้าออกทางอากาศได้ว่าอันใต้บาดาลนั่น 100 มันได้จักบาทวะ ถึงเขาสิอั้นเคิ่งราคา มันก็ยังได้ 3-4 พัน อาจารย์เลยคิดแบบนี้ เพราะหยัง เฮาซื้อให้มันถูกสองตัวก่อน อันสามตัวหรือหกตัวมันเป็นไปได้ยากนะครับ ขอให้ถูกสองตัวแล้วมัน <laughs> ที่เขาหมุนให้มันได้ก่อนนะครับ อันนั้นมันเป็นผลพลอยได้ ถ้าใบหนึ่งก็ต้องถูกรางวัลใหญ่ๆ ไหม อาจารย์ก็เลยซื้อหลาย อย่างน้อยชุดห้าใบเนี่ยถูกสองตัวมันได้เงินหมื่นจังซี้ หักค่าเปอร์เซ็นต์แล้วบางแห่งก็ 2 บาท บางแห่งก็บาท 50 มันก็ยังพอสิคิดแบบนี้ไหม ถ้าเลขสามตัวก็รางวัลละ 4,000 5 4 20 อาจารย์คิดแบบนี้ ถ้าตัวใหญ่ก็ได้เลย แต่อาจารย์เคยถูกเลขข้างเคียง และวันที่ 5 และวันที่ 2 ก็ถูก ยังไม่ถูกคือรางวัลที่ 1 นะพี่น้อง เนี่ย ก็ถือว่าเรามั่นใจไหม เราเฮ็ดเองเล่นเองนะครับ อาจารย์ก็จะไปทำบุญ ทำบุญถูกปุ๊บก็จะถวายนู่นนี่นั่น แบ่งมันก็สิหนุนมา อันนี้คือความจริงนะครับ ใครที่ติดตามมา ก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสในตัวเลข ศาสตร์ตัวเลขนะครับ อาจารย์ซุมื้อนี่เกิดมาตามดอกเห็ดตั้งแต่สมัยมีฮานอยมานี่ <laughs> โอ้ เยอะแยะไม่รู้ สมัยที่อาจารย์คำนวณมันไม่มีฮานอยเนาะ ตั้งแต่โน้นที่จำได้หลักๆ ตั้งแต่เชฟต้นคนโคราช ป๋าเสา ปูประมาณนั้น แต่ก่อนโน้นไหมพี่น้อง นะ กรกาฬสินธุ์ แล้วก็บ้านไผ่เมืองพลเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ที่อาจารย์เขียนลายมือ เขาจะเห็นนะว่ากรกาฬสินธุ์ กรกาฬสินธุ์นั่นแหละ อาจารย์มาเปิดเพจครั้งแรกให้คนเห็นในโลกออนไลน์ปี 57 นะครับ ในเพจแรกเลยก็คือกรกาฬสินธุ์ FC นั่นแหละนะครับ นี่เว้าที่มาที่ไปให้ฟัง อ่ะ รัฐบาลก็มีคนถูกอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวจะเทียบเคียงอ่ะพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวอาจารย์สิเทียบเคียงให้เด้อว่าควรเล่นตัวใดจังใดสิได้ฮู้ว่าที่มาที่ไปนะครับเพราะอาจารย์มาทำใบฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นของปี 69 เนาะแต่ก่อนนะครับ อาจารย์ให้เป็นตัวฟันมักตัวเดียวเนาะมักฟันไหมอาจารย์ฟันตั้งแต่มันเดี๋ยวมีข้อมูลว่าอยู่นี่ <laughs> อาจารย์จะฟันหางเดียวแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่ใช่ใบฟ้าคือมันจะเป็นชุดที่เป็นภาพแบบนี้เนาะนะตั้งแต่งวดวันที่ 16 ธันวาก่อนสิ้นปีพี่น้องอาจารย์ฟันเก้าจังซี่คือมักตัวเดียวมาขาดมันออก 895 อาจารย์ก็จะให้แบบนี้ก็คือตัวฟันไหมทีนี้เลขเรามันก็เข้าดีเนาะอันนี้ธันวามาดูใบฟ้าช่วงปลายปีไม่ได้ให้ใบฟ้าหวยใบฟ้ามันเข้าดูย้อนหลังมันเข้าก็เลยมาจับนะเมื่อมกราเนาะมกราอาจารย์เลยมาฟัน มกราวันที่เดี๋ยวนะฮะดูก่อนย้อนหลังอยู่นี่มันได้เอามาลงให้นี่ไหมเดี๋ยวก่อนเบิ่งกันเด้อพี่น้องมันยุกใส่เดี๋ยวฟอร์มอันนี้กุมภา มกราอาจารย์ก็เลยเอามาตัวนี้เป็นสองตัวเนี่ยเป็นชุดใบฟ้าจะมีสองตัวเพราะมันเด่นบนล่างเมื่อมา72ตรงๆก็คือชุดใบฟ้านะครับตัวนี้เนี่ยมันก็เข้าตรงๆเป๊ะแล้วก็มกราแล้วก็กุมภาที่ล่าสุดนะครับอาจารย์ก็มาให้ตัวนี้มาบนรางเลยนะครับให้2นะครับแล้วก็เอิญเจ้าพอเลขวิ่งเงินล้านนั่นแหละ2บนก็คือออก29ตรงๆแล้วก็8มา48นะใครดูไลฟ์สดก็อาจารย์ก็จะบอกว่าชอบเกือบบนรางแต่ว่าอาจารย์บ่ได้กันไปกันเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันที่ล่าสุดตัวนี้เนาะ1กุมภาเนี่ยนะครับมันก็มาตัวหนึ่งนะครับสังเกตชุด3ตัวอาจารย์ให้ 125 185 และ 129 ผิดหลักร้อยพี่น้อง ออก 29 ตรงๆ ใครดูไลฟ์สดอาจารย์ก็จะบอกว่า จริงๆอ่ะ ถึงมาเป็นตัวเด่นที่ 85 เนาะ เพราะว่ามันคำนวณ แต่บอกง่ายๆ เพราะเอาไปตามสูตร เพราะหยังมักรถนะ ทะเบียนรถของอาจารย์มัน 7789 ก็เลยอ่ะ เอาจริงๆ ถ้า 5 มันก็เป็น 86 ลด 1 แต้มก็จะเป็น 84 เนี่ยนะ ก็พูดอยู่ไลฟ์สด ก็ว่าเห็นทะเบียนรถมันเข้าดี หวยลาวก็เข้าสี่ตัว ก็เลยเอาไม่เป็น 7 เป็น 8789 ดีกว่า มันผลที่ออกมาอีหลีนะครับ ได้ 48 ล่างแล้วซั่นกะบนล่างไหม ก็อันนี้เดี๋ยวฟังคำเว้าอีกของงวดที่จะถึงนี้นะครับ เลขวิ่งนะครับ อาจารย์ให้เอาอยู่นี่ว่าเป็นตัวนี้พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสิมาขยายความเด้อ อันนี้บนล่างนี่นะ ก็ให้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวจะมาดูชุดเต็มนะ พร้อมหรือยังล่ะชุดเต็ม <laughs> ในชุดหลักทุกหลักแม่พี่น้อง ราคาบ่ได้คือสิอั้น เผลอๆ เมื่อคืนเลือกตั้งมาได้นายกหลัก 3 อีก เบอร์ 37 อีก ตัวเด่นของอาจารย์ทั้งสามตัวอีก <laughs> อันนี้พ่ออาจารย์ให้มาโดนแล้วเด้อ เดี๋ยวจะมาเจอกับเลือกตั้งนายก เลือกตั้ง สส ก็สิว่าอีก เดี๋ยวก็สิมาอั้นอีก ก็มันอั้นอยู่แล้วนะ อ่ะ พร้อมหรือยัง อ่ะ หวยใบฟ้างวดนี้นะครับ ชุดเต็ม มักบัวพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกเด้อ สังเกตนะ ทุกคนสังเกตชุดสามตัวเด้อนะ นั่นคือตัวเน้นนะครับ แต่เล่นทุกหางนะครับ เล่นทุกตัวตน เดี๋ยวปัดข้อออกก่อนนะครับ หลักนะครับ เลขวิ่ง 3 ก็อาจารย์ก็จะให้อยู่สามหาง 35 36 37 นะ เลข 7 นะครับ มันก็จะมีอยู่สี่ตัวนะ มันมี 37 พร้อม เห็นบ่ ก็คือ 74 75 76 กันนะ ฟังเนี่ยอาจารย์เขียนผิดบ่ ถ้าจะกันก็คือ 72 27 เด้อ นั่นหามันเป็นคืองวดเมื่อกี้ที่มันเป็น 48 นะครับ มักนะ ถ้าหลัก 7 ไหม อั้นไหมพี่น้อง มันอั้น มันฮวบตั้งแต่วันที่ 5 ที่ 4 ที่ 5 ตั้งแต่ระบบเขาเปิดแล้วนะ หลัก 7 เรียกอาจารย์ไม่รู้ ไปรู้ได้ยังไงนะ ในระบบ สิฮอดวันที่ 16 สิซื้อได้บ่ เพราะฉะนั้นเห็นมื้อนี้แล้วไปจัดพี่น้องหาลอตเตอรี่เด้อ นะ ลอตเตอรี่อาจารย์ซื้อทุกหลักเลยนะครับ หลัก 7 อาจารย์กลับพร้อม ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่กลับเด้อ ทุกวันนี้กลับ หลัก 3 ก็กลับ เพราะหลัก 3 มันตรงเลขที่บ้านด้วยนะ 53 35 นะครับ ก็ไล่ตลอดนั่นแหละนะครับ เพราะนั่นแหละแฉนๆ ตามนั่นนะครับ เลขหกหางซื้อทุกตัวนะ บนล่างไปกลับเด้อนะ จะสมบัติได้เม็ดเดียวแฉนๆ หลายนะ ซื้อกับอาจารย์ทุกหาง ทุกคนเล่นก็ซื้อทุกหางก็ได้นะพี่น้อง บางคนก็เล่นแต่เลขสามตัว เห็นว่างวดบางหันไปซื้อ 129 <laughs> บ่ซื้อสองตัวนะ เฮาก็บ่ฮู้มันสิออกตัวใดพี่น้องนะ เฮาก็อยากได้เม็ดเดียวอยู่นะ มันฮู้ก็อัดเอาผู้เดียว ซื้ออิ่มแล้วก็จั่งสิมาบอกนะ เพราะนั้นก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง มันเป็นเพียงแนวทาง ก็โปรดพิจารณาเอา ถ้ามักก็จั่งเล่น บ่มักก็บ่ต้องนะครับ ประมาณนี้ ถามว่าจัดไปแต่อาทิตย์ที่แล้วพุ้นละนะครับ เดี๋ยวนะ ใกล้นะ อาทิตย์ใกล้ๆ เพราะว่าหวยออกวันที่ 16 เนาะ ก็ประมาณวันนี่พุธกับวันศุกร์นะ อาจารย์ก็จะมาให้ ธ.ก.ส. เพิ่มเนาะ ธ.ก.ส. ว่าเป็นไหน ธ.ก.ส. ก็ถือว่าเข้าดีเด้นะ ใครที่ติดตามก็สามตัวตรงๆ ก็มาเด้ เพราะอาจารย์ ธ.ก.ส. จะให้หางเดียวเด้คือกันเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันบ่อั้นนะ ประมาณนี้นะครับนะ ก็โปรดพิจารณานะครับ โอเคเนาะ ใครยังไม่เห็นนะครับ บางคนก็บ่ฮู้ ฟังตัวเน้นของอาจารย์นะ ก็คือเลขไทยเลขสามตัวนะ ใครติดตาม คือเฮาก็อยากให้สามตัวมันแตก ส่วนมากมันก็หลักร้อยบ่เข้านะ คือหนักกว่าหมู่นั่นแหละนะ คือตัวเน้น แต่ต้องเล่นทุกตัว เฮาบ่ฮู้มันสิออกตัวใดนะ ที่เจาะหลักละสามหางนั่นนะ เจ้าของเป็นผู้คำนวณก็ยังเล่นจังซี่นะ ก็แล้วแต่นะครับ โปรดพิจารณาเอานะ อาจารย์ก็ให้ได้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เจอกันใหม่ในวันพุธและวันศุกร์นะครับ โชคดี สวัสดีครับ